สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็พามาดูลักษณะข้าว แปลงที่ 7 นะครับ เป็นแปลงที่เราอยู่ไกลเนาะก็นี่นะครับ แปลงนาที่แปลงที่ 7 ที่เรามาคาดไว้ ก็ใส่ปุ๋ยรับท้อง ฉีดยาเพี้ย ไอแปลงที่มันเป็นเพี้ยงวดที่แล้วนะครับจำได้ไหมอ่ะนี่นะครับคือลักษณะมะลิ 105 แปลงที่เป็นเพี้ยเมื่อเรารักษาเราใส่ปุ๋ยเราดูแลเรียบร้อยนะครับ ลักษณะข้าวก็จะประมาณนี้ นะครับ ใส่ปุ๋ยทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้ทั้งหมด 4 ไร่เนาะเดี๋ยวมาลุ้นผลผลิตด้วยกันนะครับ ว่ามันจะได้ดีไหม นะครับ ก็อย่างที่ทำคลิปบอกไป เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกท่านแล้วกัน ข้าวอ่ะ อย่าไป หว่านห่างให้มันมากนัก อย่าไปหวังให้มันรวงใหญ่ อย่าไปหวังให้มัน ต้นใหญ่รวงใหญ่ใบธงใหญ่ แต่ผลผลิตอ่ะอาจจะเสียใจทีหลังก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะหว่านให้มันหนา เพราะว่าข้าวอ่ะถึงมันจะรวงเล็ก แต่มันได้จำนวนที่หนากว่า ยังไงมันก็ย่อมดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะไปเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปแล้วกันนะครับ ก็วันนี้แวะเวียนมาที่นานะครับ หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลเนาะก็พามาดูนะครับ ชมวิว ลักษณะข้าวก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ ก็ย้ำอีกทีว่าเป็นปุ๋ยสูตรทั้งหมดนะครับ ไม่ใช้ยูเรียเลย โอเค ไปก่อนครับ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงกันนะ ก็มาต่อนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ 8 นะครับ ลักษณะข้าวก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมี ข้าวหางนะครับ หรือว่า ข้าวนาข้าวป่า เขาเรียกว่าข้าวหางข้าวป่า ก็วันนี้ให้ความรู้ข้าวหางข้าวป่าอีกหนึ่งข้อนะครับ ถ้าพวกท่าน ทำข้าวมะลิ 105 แล้ว ปรากฏว่ามีข้าวหาง มีข้าวป่า นะครับ เกิดขึ้นในแปลงนา ไม่จำเป็นต้องไปตัด ไม่จำเป็นต้องไปกำจัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรา จะเกี่ยวข้าวหาง ข้าวป่า แบบที่พวกท่านเห็นอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ โดเดแบบนี้ เดี๋ยวเราเกี่ยวเข้าไปขายปนกับมะลิ พ่อค้ารับซื้อข้าวเขาก็จะไม่ติไม่ว่านะครับ เพราะเป็นฤดูข้าวนาป่าข้าวหางนะครับ อยู่แล้วเขาถึงได้ไม่บ่นไม่ว่านะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียส คนไหนที่ทำมะลิอยู่เผอิญว่ามีข้าวป่าข้าวหางเกิดขึ้นก็ ปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ เก็บเกี่ยวพร้อมมะลิไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะครับ ไม่ต้องไปเอาออกด้วยให้เหนื่อยนะครับ เกี่ยวรวบพร้อมกันเลย เพราะเป็นข้าวพื้น เขาเรียกข้าวพื้นนาข้าวพื้นเพของมะลิ 105 อยู่แล้วที่จะต้องเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปกำจัดนะครับ เดี๋ยวเก็บเกี่ยวทีเดียวนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ ลักษณะ มะลินะครับ แปลงนี้ทั้งหมด 12 ไร่เนาะ ก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยูเรียนะครับ ใส่แต่สูตรอย่างเดียว ก็ลักษณะข้าวประมาณนี้ อีแปลงที่เราบอกว่าเป็นเพี้ยแหละครับ ก็ประมาณนี้เนาะลักษณะข้าวผมก็อย่างนี้นะครับ ก็คงสวยสู้ใครหลาย ๆ คนไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าแปลงนี้ก็เป็นนาหวานแห้งเนาะ เราก็มาให้ความรู้กันแล้วกันนะครับ อันนี้คือข้าวหางนะครับ นี่เรียกข้าวหาง ข้าวดีด ข้าวนี้เรียกข้าวพื้นนะครับ ข้าวพื้นป่า ข้าวที่เกิดขึ้นในเฉพาะหน้าข้าวปีนะครับ อันนี้ถ้าเราปลูกมะลิ105 หรือปลูกข้าวนาปีแล้วเกิดมีข้าวแบบนี้เยอะ เรียกข้าวหางนะครับ ทิ่มก็เจ็บ ถ้าแก่แล้วเจ็บมากแล้วร่วงด้วย ถ้าเกี่ยวไปพร้อมกับมะลิ โรงรับซื้อเขาจะไม่ติครับ เพราะว่าเป็นข้าวพื้นข้าวนาป่าที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะเรียกข้าวดีดข้าวหางนะครับ แต่ถ้าอยู่ในข้าวเตี้ยคุณโดนแน่นะครับ ถ้าอยู่ในข้าวกอขอข้าวเตี้ยโดนแน่นอน แต่ถ้าอยู่ในมะลิ105 หรือว่าข้าวมะลิใหญ่ยังไงก็ไม่โดนครับ ก็ลักษณะรวงก็ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยทำรวงข้าวให้ได้แค่นี้เพียงพอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปรวงใหญ่มากนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำรวงให้มันเล็กลง และเพิ่มจำนวน เนี่ยรวงเล็ก ๆ แบบนี้นะครับเนี่ยรวงเล็ก ๆ แบบนี้แต่ท่านทำให้ลักษณะรวงอ่ะมันอยู่ถี่กันเกยกันแบบนี้นะครับ กับไอภาพที่รวงใหญ่รวงโต แต่อยู่ห่างกันเป็นคืบเป็นศอกเนี่ยอยู่แค่ข้อมือเดียวเห็นไหมครับนี่ ทำรวงข้าวให้อยู่แค่1ข้อนิ้ว และหว่านให้หนาขึ้น และรวงเล็กลง คุณจะทำให้ข้าวเต็มเมล็ดได้ง่ายกว่า แล้วก็ทำน้ำนมให้เต็มเมล็ดได้ง่ายกว่า ข้าวมีน้ำหนัก มีขี้ลีบที่น้อยกว่า นี่คือหลักสูตรเทคนิคที่ได้ผลผลิตเยอะ ไม่ใช่ทำให้ต้นใหญ่รวงใหญ่นะครับ ฝากไว้ให้คิด ก็ โอเคเนาะก็คงจะเข้าใจนี่นะครับ คือแปลงนาทั้งหมด 12 ไร่นะครับ แปลงที่8เนาะแปลงที่ 7 อยู่อีกฝั่งนู้นนะครับ ที่เราถ่ายงวดที่แล้วอยู่ฝั่งแถบนู้นเนาะอยู่แถบนู้นนะครับ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งเนาะก็เป็นข้อคิดอีกหนึ่งข้อว่าข้าวแบบนี้ไม่ต้องไปกำจัดมันนะครับ เพราะว่ามะลิเขาจะไม่ติไม่ว่านะครับ เขาจะดูแค่เม็ดมะเขือเม็ดแดงนะครับ ส่วนข้าวอย่าไปเน้นรวงใหญ่นะครับ เน้นรวงให้ถี่ให้เกยกันไว้นะครับ แล้วรวงไม่ต้องใหญ่มาก น้ำนมมันจะเข้าเต็มทุกเมล็ดได้ง่ายกว่า การบำรุงปุ๋ยก็จะใช้ได้น้อยได้ดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ ก็มาต่อกันอีกแปลงนะครับ ดูท่านดูให้ดีนะครับว่าข้าวรวงใหญ่เนี่ยบำรุงกันดีซะเหลือเกินบำรุงกันให้รวงใหญ่กันเข้าไป โอ้โหดูแลประงบประงม ใส่ปุ๋ยยังกระเทกระจาดฉีดนู่นฉีดนี่เพื่อให้รวงมันใหญ่ แต่คุณลืมอะไรหรือเปล่าครับว่ารวงใหญ่ขนาดนี้คุณจะอัดน้ำนมเข้าทุกเมล็ดได้ไงตอบผมหน่อยนะผู้รู้ทั้งหลาย ถ้าท่านคิดว่าท่านทำรวงข้าวได้ 300-400 เมล็ดเนี่ยแล้ว เต็มทุกเมล็ดได้เนี่ยมันเป็นไปได้เหรอครับมะลิ105เนี่ยมันไม่ใช่นาปังนะครับ และอีกอย่างหนึ่งทำไมมะลิ105ถึงเป็นเมล็ดลีบทำไมมะลิ105ถึงไม่เต็มทุกเมล็ด ผมขอบอกเลยมะลิ105เป็นข้าวไวแสง มีความดุดันเรื่อง ปุ๋ยเคมีมากเช่นท่านใส่ปุ๋ยเคมีมากจนเกินขนาดเช่นไร่ละ20โลปรากฏว่าข้าวมะลิท่านจะเป็นหนอนเป็นเพี้ยเป็นเชื้อรา แล้วก็ ไม่ได้ข้าวเห็นยังครับฉะนั้นเมื่อท่านไปทำรวงใหญ่ ลักษณะต้น ก็จะบาง เพราะท่านไม่มีทางทำมะลิ105รวงใหญ่ต้นใหญ่และถี่ได้นะครับฉะนั้น ผมให้ข้อคิด1ข้อ มะลิ105รวงไม่ต้องทำใหญ่ทำให้รวงอยู่ที่ระดับปานกลางและเอาจำนวนเข้าไปบวกนะครับเช่นรวงห่าง1คืบมี3ต้น รวงที1คืบมี5ต้น คุณคิดเอา แล้วรู้ยังทำไมพวกคุณถึงไม่ได้ผลผลิตตามเป้าสักปีเดียวแม้แต่จะรวงใหญ่ต้นใหญ่ หนาที่สุดเท่าที่พวกท่านทำได้ยังไงท่านก็ไม่ได้เกินไร่ละ50ถังเพราะเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่ไม่มีใครมาบอกคุณว่าคุณทำข้าวหวังแต่รวงใหญ่ต้นใหญ่แต่ไม่เคยนึกถึงการอัดน้ำนมเข้าเมล็ด เพราะว่าถึงคุณจะอัดน้ำนมเข้าเมล็ดได้คุณก็ไม่มีทางที่จะอัดเข้าไปเต็มทุกเมล็ดเพราะคุณไม่มี แรงที่จะเดินลุยข้าวที่สูงท่วมหัวไม่มีแรงที่จะฉีดข้าวในช่วงระยะ ออกรวงหรือโน้มรวง และสิ่งสำคัญคุณควบคุมธรรมชาติเรื่องฝนปลายตุลาพฤศจิกาไม่ได้ทำให้ข้าวคุณล้ม เสียหายทั้งเพี้ยจมน้ำและถอดรวงเล็กลงจากข้าวบาง และไม่หนาก็ กลายเป็นรวงเล็กเพราะมันล้มเมื่อมันล้มมันก็จะรีดน้ำนะครับฉะนั้นฝากข้อคิดไว้นะ อย่าไปคิดว่าข้าวต้นใหญ่ใบใหญ่รวงใหญ่แล้วคุณจะได้ไร่ละ80ถังคุณคิดผิด ถ้าเป็นนาปังเราไม่เถียงแต่มะลิผมเถียงใจขาดเพราะว่าผมลองมาทุกประเภทแล้วอัตราที่พอดีที่สุดคือ 2.7 ไม่เกิน 3 ถัง นะครับข้าวจะอยู่ในลักษณะ ที่พวกคุณชอบพูดว่าลวงเป็นฝอย แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าจำนวนผมมากกว่าคุณนะครับ คุณจะรวงใหญ่แค่ไหนผมไม่สนคุณจะมี 400-500 เมล็ด คุณก็ไม่สามารถที่จะอัดแป้ง 400-500 เมล็ดได้ คุณดูข้าวคุณได้เลยนะครับ ข้าว1ต้น1รวงมี300เมล็ดคุณจะได้เพียงแค่100เมล็ดหรือ80เมล็ด นอกนั้นเป็นขี้ลีบนอกนั้นเป็นแมลงซิ่งดูดน้ำเลี้ยงนอกนั้นโดนเพี้ย บางทีพวกคุณก็ยังไม่เข้าใจเรื่องรวงขาวมีกี่รูปแบบผมเคยสอนไปแล้วแต่พวกคุณไม่ดูไม่สนผมจะบอกให้ อีกข้อคิดก็ได้ ว่ารวงขาวที่พวกคุณพูดนักพูดหนาเนี่ยรวงขาวมี3ประเภท 1. หนอนกอเริ่มระบาดตั้งแต่ช่วงต้นกลมหรือใส่ปุ๋ยนะครับ 2. กัดหางปลาทูหรือว่าใบธงหนอนกอจะเข้าระบาดเรียกสั้นๆง่ายๆว่าบัวเจาะวางไข่หรือว่าหนอนเจาะข้อป้องหรือเจาะคอรวง เรียกว่าหนอนเจาะคอรวง หนอนมีอยู่2รูปแบบคือหนอนเจาะโคนเจาะกอนะครับ กับ2หนอนเจาะคอรวงซึ่งลำต้นจะเขียว แต่คอรวงจะไหม้เป็นรูมีขุยเหมือนมีหนอนอยู่นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าช่วงที่คุณใส่ปุ๋ยรับท้องคุณต้องฉีดหนอนกอช่วงที่คุณ อยู่ในระยะใบธงหรือว่ากัดหางปลาทูหรือเรียกสั้นๆว่าออติว่าคุณต้องใส่หนอนกอ และรอบสุดท้าย ช่วงโน้มรวงหรืออาโมเล่คุณต้องใส่พวกแมงซิ่งเจาะน้ำเลี้ยงหรือเจาะเมล็ดทำให้เมล็ดด่างดำแตกเป็นรูเสียขี้ลีบฟีบนะครับ ให้ความรู้ดีทุกอย่างแต่ไม่ฟังไม่ทำก็ไร้ค่า ทำนาจะหวังแต่ว่าต้นใหญ่รวงใหญ่มันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าจำนวนมันน้อย คุณสังเกต ด้วยนาของคุณเองเลยผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกเพราะว่าผมไม่เคยทำข้าวต้นใหญ่รวงใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะทำข้าวแค่อยู่ในสายกลางผมจะทำทุกอย่างอยู่ในสายกลางไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับฉะนั้นผมจะไม่ใส่อะไรที่เกินเลย นะครับส่วนเรื่องดูข้าวเช็คข้าวบอกหมดแล้วนะครับเนี่ยรวงขนาดเนี้ย คุณคิดว่าคุณจะทำให้มันเต็มทุกเมล็ดเลยครับ ผมกล้าพูดเลยว่ารวงขนาดเนี้ย ขี้ลีบยังต่ำมาครึ่งรวงแน่นอนนะครับโดยเฉพาะช่วงระยะเวลาที่คุณควรจะฉีดปุ๋ยเกตคุณไม่มีปัญญาที่จะฉีดได้เพราะ 1. ข้าวสูง 2. ข้าวล้ม 3. เพี้ยหนอน มันมักจะมาในตอนจบ นะครับและ คุณยังไม่เข้าใจคำว่าข้าวไหลเพราะตอนนี้ผมกล้าพูดเลยคนที่ใส่ยูเรียรับท้อง หรือใส่ยูเรียเร่งต้นตอนนี้มันกำลังไหล กำลังเขียวกำลังงามเวอร์ โดยที่พวกคุณก็กำลังจะตกใจว่ามันงามไหลได้ยังไง จากผมเคยบอกคุณแล้วว่าจากข้าวแก้แคะแกน มันจะดีเองในตอนจบ แค่คุณต้องอดใจรอไม่ใช่เห็นข้าวแจ้แคะแกนก็อัดปุ๋ยตะพึด คุณเตรียมตัว ล้ม ในตอนจบได้เลยครับ เพราะว่าฝน จะมาปลายตุลาพฤศจิกาอีกหลายลูกแน่นอนครับเพราะปีนี้พวกคุณจะเกี่ยวน้ำกันทุกคน ผมกล้าพูดเพราะว่าผมเห็น ว่ามันมาแบบนี้ทุกปี ไม่เกินวันที่20หรือว่าสิ้นเดือนตุลาคุณล้มแน่นอนและก็มาแน่นอนเรื่องฝน เพราะว่ามันก็มาทุกปีนะครับผมยังไม่เคยเจอปีไหนที่มันไม่มาฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ สำหรับทุกอย่างที่ผมให้ ผมก็ให้จากความจริงใจ ให้จากประสบการณ์ที่ผมประสบพบเจอมา ส่วนข้าวที่ไม่ได้ผลผลิตเยอะ ก็หว่านให้มันหนาขึ้น เลิกคิดเรื่องรวงใหญ่เลิกคิดเรื่องใบธงใหญ่ต้นใหญ่ให้คิดว่าพอดีพอดี นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ